สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหนกระสุน กองทัพสหรัฐว้า United Wa State Army ถือเป็นกองกำลังทางทหารที่ไม่ใช่รัฐ หรือว่าประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับต้นๆของโลกนะครับ ซึ่งมีการกล่าวกันว่ากองทัพสหรัฐว้า นำเงินมาจากการค้ายาเสพติดนำมาพัฒนากองทัพจนทำให้กองทัพของพวกเขาแข็งแกร่ง เป็นเบอร์หนึ่ง ในบรรดากลุ่มชาติพันธุ์ในพม่า เป็นรองเพียงแค่กองทัพของพม่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งนอกจากพวกเขาจะมีโรงงานผลิตยาเสพติด นำมาขายกระจายสินค้าออกไปขายยังต่างประเทศแล้วนะครับ ก็มีกล่าวกันว่า พวกเขามีโรงงานผลิตอาวุธ ซึ่งอาวุธบางส่วนก็นำมาใช้ในกองทัพแล้วก็บางส่วนก็ขายให้กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นพันธมิตรของกองทัพสหรัฐวานะครับในรัฐฉาน มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ในพม่าได้รายงานว่ามีผู้เชี่ยวชาญชาวจีนได้รับเชิญให้ไปฝึกอบรมขั้นสูง ในการผลิตปืนใหญ่และก็อาวุธอื่นๆ ซึ่งว้าแดงสามารถที่จะผลิตปืนใหญ่ปืนครกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรที่โรงงานของตน ในพื้นที่รัฐฉาน ว้าแดงได้ตั้งค่ายทหารล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งทางการไทยของเราได้ยื่นคำขาดภายในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ให้ว้าถอนค่ายทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับบนปมความขัดแย้ง ซึ่งผู้นำทางทหารของว้าได้ทำหนังสือแถลงการออกมาว่าไม่ต้องการจะทำสงครามหรือว่าปะทะกับกองทัพไทยของเรานะครับ ซึ่งว้าแสวงหาสันติภาพเสรีภาพอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับ ว่าไม่มีทางที่ว้าจะถอนค่ายทหารดังกล่าวออกจากพื้นที่ และว้าพร้อมที่จะปะทะแล้วก็ทำสงครามกับกองทัพไทยของเรานะครับ ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปดู ห้า อาวุธสุดอันตรายของกองทัพสหรัฐว้า u w s a United Wa State Army ว่าพวกเขาจะสร้างความเสียหายให้กับกองทัพไทยของเราได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าหากว่าทั้งสองกองทัพจะต้องปะทะกันในอนาคต และก่อนจะฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนึ่ง โดรนอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ากองกำลังสหรัฐว้าหรือว่าว้าแดง มีอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธประจำการอยู่ในกองทัพของพวกเขานะครับ จากการสังเกตได้จากเวลาสวนสนามทางทหารเพื่อโชว์แสนยานุภาพทางทหารของว้าแดง พวกเขาก็จะนำเอาโดรนติดอาวุธในรูปแบบต่างๆนะครับนำออกมาโชว์ โดยในปัจจุบันนี้ในความขัดแย้งในประเทศพม่ากลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธได้รับชัยชนะในการต่อสู้ส่วนใหญ่กับรัฐบาลทหารพม่าที่มีอาวุธที่ซับซ้อน แล้วก็มีอาวุธที่มีความทันสมัยแบบครบมือ แสดงเห็นถึงความสามารถเชิงกลยุทธ์และยุทธวิธีในการสู้รบสมัยใหม่ เมื่อการสู้รบทวีความรุนแรงมากขึ้น การใช้โดรนติดอาวุธก็จะกลายมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญในสงคราม โดยตามข้อมูลมีการระบุตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สอง องพันยี่สิบเอ็ด มาจนถึงต้นปีนี้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าได้ทำวิดีโอออนไลน์เกี่ยวกับการบินโดรนอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธ มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คลิป นอกจากนี้กองกำลังติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์ได้ทิ้งระเบิดมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ลูกโดยใช้โดรนอากาศยานไร้คนขับบินเหนือฐานทัพทางทหารของกองทัพพม่าโจมตีจากหลายทิศทางทำให้กองทัพพม่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์หรือว่าส่งทหารไปช่วยเหลือและก็เสริมกำลังได้ในตอนแรก จนทำให้กองกำลังรัฐบาลทหารพม่าต้องเสียฐานที่มั่นหลายแห่งในพม่า ซึ่งทางกองทัพพม่ารู้สึกแปลกใจกับกลยุทธ์นี้และต้องดิ้นรนเพื่อปรับตัวกับสงครามสมัยใหม่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพม่า ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึง วิวัฒนาการทางทหารของกองกำลังติดอาวุธในรัฐฉานหรือว่าในประเทศพม่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญในการใช้โดรนดัดแปลงมาจากโดรนพาณิชย์ทั่วๆไปนะครับแล้วก็นำมาดัดแปลงให้สามารถทิ้งระเบิด ไปยังจุดสำคัญทางทหารของฝ่ายตรงข้ามได้โดยหน่วยรบทางอากาศของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าที่โด่งดังอันดับต้นๆนะครับก็จะมีอย่างเช่น หน่วย Federal Wing ซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธฝั่งรัฐบาลเงาในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ โดยหน่วยนี้ขึ้นตรงต่อรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ เอ็น ยู จี หรือว่ารัฐบาลเงาของพรรค เอ็น แอล ดี ซึ่งแอดมินเองก็ติดตามผลงานของหน่วย Federal Wing นี้อยู่เป็นประจำนะครับการโจมตีทางอากาศโดยใช้โดรนทิ้งระเบิด มากกว่า สองหมื่นห้าพัน ครั้งของกองกำลังติดอาวุธในประเทศพม่านะครับ พวกเขาผลิตระเบิดโดยใช้วัสดุที่หาได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นท่อ พี วี ซี นำมาดัดแปลงเป็นลูกระเบิดและนำไปใช้ ทิ้งระเบิดยังจุดยุทธศาสตร์ฝ่ายตรงข้ามของพวกเขานะครับ ซึ่งมันสร้างความเสียหายได้เป็นอย่างมาก กองกำลังว้าแดงพวกเขาก็มี หน่วยโจมตีทางอากาศหรือว่าโดรนสำหรับโจมตีทางอากาศเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอาวุธประเภทนี้ถ้าหากว่ากองทัพไทยปะทะกับกองกำลังว้าแดง โดรนทิ้งระเบิดเหล่านี้นะครับก็สามารถที่ จะสร้างความเสียหายให้แก่กองทัพไทยของเราได้ไม่มากก็น้อยนะครับผู้นำทหารของว้าบางคนนะครับมีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่อยากจะสร้างกองทัพอากาศของว้า โดยเริ่มต้นจากโดรนอากาศยานไร้คนขับแล้วก็ helicopter ทางทหารซะก่อนนะครับ อย่างเช่นมีข่าวว่าจีนได้ส่ง helicopter เอ็ม ไอ สิบเจ็ด จำนวนห้าลำไปยังกองทัพสหรัฐว้าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และก็เดือนมีนาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่เนื่องจากว่ากองทัพพม่าจะไม่อนุญาตให้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์มีกองกำลังทางอากาศอย่างเช่นเครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่หรือว่า helicopter ทางทหารนำมาบินเหนือน่านฟ้าในประเทศพม่านะครับจึงทำให้ กองทัพสหรัฐว้า ต้องจำกัดอาวุธประเภทนี้นะครับ โดยเฉพาะ helicopter ทางทหารแล้วก็เครื่องบินขับไล่ ก็เลยทำให้ว้ามีเพียงแค่โดรนอากาศยานไร้คนขับที่สามารถติดอาวุธได้นำมาประจำการในกองทัพ แต่ผู้เชี่ยวชาญทางทหารบางคนเชื่อว่ากองทัพว้าแดง จะมีอาวุธบางส่วนนะครับอย่างเช่น helicopter ทางทหาร ที่พวกเขานำไปเก็บไว้ยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศสปป.ลาว ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่กองทัพว้าแดงสวนสนามโชว์แสนยานุภาพทางทหารของกองทัพ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ว้าแดงจะไม่นำเอา helicopter ติดอาวุธนำมาโชว์ในการสวนสนามนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการ แสดงแสนยานุภาพทางทหารที่เกินหน้าเกินตา กองทัพพม่าเกินไปหน่อยนะครับซึ่งอาจจะทำให้กองทัพพม่าหมั่นไส้ เพราะว่าทุกวันนี้กองทัพพม่าก็รู้สึกจะหมั่นไส้กองทัพว้าแดงอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามีแสนยานุภาพทางทหารที่เกินหน้าเกินตากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มเกือบจะทุกกลุ่มนะครับในประเทศพม่า สอง พลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์ พลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์ของว้าจะมีความสามารถสูงในเรื่องของการยิงปืนในระยะไกลทำหน้าที่ยิงเพื่อหวังผลจำกัดการเคลื่อนไหวหรือการปฏิบัติการของข้าศึกจากระยะไกล โดยการสวนสนามกำลังพลของกองกำลังว้าแดง จะมีพลซุ่มยิงที่มีชุดพรางตัวเพื่อไม่ให้ข้าศึกรู้ตัว ระหว่างลอบยิงนะครับซึ่งพลซุ่มยิงมักทำงานร่วมกับพลชี้เป้าซึ่งพลซุ่มยิงเป็นงานที่ใช้ความอดทนในการรอคอยและการสวนสนามของว้าแดงแต่ละครั้งนะครับว้าแดงก็จะเอาสไนเปอร์หรือว่าพลซุ่มยิงเหล่านี้นะครับออกมาโชว์ตัวแต่ละครั้งก็เป็นหลักร้อยคนนะครับและพลซุ่มยิงของกองทัพว้าแดงเหล่านี้ก็จะได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งการยิงหวังผลในระยะไกลก็ต้องมีอาวุธที่มีความแม่นยำและก็อำนาจการทำลายล้างสูงและจะต้องอาศัยปืนไรเฟิลที่สามารถยิงได้ในระยะไกลนะครับมีข้อมูลว่าสไนเปอร์ของกองทัพว้าแดงจะมีปืน ไรเฟิลที่จัดหามาจากประเทศจีนนะครับอย่างเช่นปืนไรเฟิลรุ่น เอ็ม เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงกึ่งอัตโนมัติลำกล้องขนาดใหญ่ที่พัฒนาโดยประเทศจีนนะครับ มีประสิทธิภาพขั้นสูงใช้งานได้หลากหลายมีความแม่นยำสูงน้ำหนักเบามีโครงสร้างแบบใหม่ที่ดีเยี่ยมประสิทธิภาพเชื่อถือได้นะครับแล้วก็มีการบำรุงรักษาง่าย ซึ่งปืนไรเฟิลรุ่นนี้นะครับที่มีประจำการอยู่ในกองทัพสหรัฐว้าก็จะเป็นปืนไรเฟิลของจีนซึ่งเป็นรุ่นส่งออกลำกล้องของปืนรุ่นนี้ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับดัดแปลงมาจากลำกล้องของปืนกลต่อต้านอากาศยานไทป์แปดสิบห้าขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรจะมีระยะยิงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร มีพลังในการเจาะเกราะทะลุที่แข็งแกร่งสามารถเจาะบังเกอร์แล้วก็โจมตีเป้าหมายได้โดยตรงทำให้บุคลากรหรือว่าทหารฝ่ายตรงข้ามสูญเสีย ประสิทธิภาพการต่อสู้ได้เนื่องจากว่าลำกล้องของปืนไรเฟิลแบบพิเศษนี้สามารถใช้กระสุนขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรได้หลากหลายแบบนะครับ สาม ระบบป้องกันภัยทางอากาศของว้าแดง ว้าแดงถือเป็นกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เพียงไม่กี่กลุ่มในพม่านะครับที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศประจำการอยู่ในกองทัพของพวกเขาอย่างเช่นแมนแพดหรือว่าขีปนาวุธแบบพกพา wa uwsa หรือว่าสหรัฐว้ายังติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ แบบบูรณาการเข้ากับสถานีเรดาร์และแมนแพด และขีปนาวุธประทับบ่า ของกองกำลังว้าแดงก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับซึ่งรุ่นที่โดดเด่นที่สุดของพวกเขาน่าจะเป็น จรวดประทับบ่าแบบ เอฟ เอ็น หก ที่ผลิตมาจากประเทศจีน ซึ่งเป็นเครื่องยิงจรวดต่อต้านอากาศยานพื้นสู่อากาศชนิดประทับบ่าหรือว่าแมนแพดเป็นเวอร์ชันส่งออกนะครับสำหรับ เอฟ เอ็น หก ใช้หัวรบค้นหาเป้าหมายด้วยรังสีและความร้อนอินฟราเรด มีระบบต่อต้านกลลวงต่างๆนะครับโดยเป้าหมายส่วนใหญ่ก็คืออากาศยานที่บินต่ำเข้าไปในพื้นที่เพื่อสนับสนุนการสู้รบโดยใกล้ชิดหรือว่าต้องบินผ่านพื้นที่ในระดับต่ำประมาณมองเห็นเป้าหมายโดยชัดเจนด้วยสายตาเปล่านะครับซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของ เอฟ เอ็น หก นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ทุกชนิดแล้วก็เครื่องบินหรือว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตี ที่บินต่ำเครื่องยิงลูกจรวดชนิดประทับบ่า เอฟ เอ็น หก ของว้าแดงมีระยะยิงทำลายเป้าหมายอยู่ที่ หกพัน เมตรหรือ หก กิโลเมตร ยิงอากาศยานที่บินสูงได้ถึง สามพันห้าร้อย เมตรนะครับความยาวตลอดลำของ เอฟ เอ็น หก จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรท่อยิง จะมีน้ำหนักประมาณ สิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัม เมื่อรวมกับจรวดก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบหก กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ สามารถนำพาไปใช้งานในสนามรบได้อย่างสะดวก ตรวจจับได้ยาก และที่สำคัญมีความคล่องตัวสูงไปอย่างมากสามารถใช้ยิงได้จากทุกจุดทุกมุมยิงที่สามารถเห็นอากาศยานได้ใช้งานเพียงแค่ทหารหนึ่งนายเท่านั้นนะครับและใช้งานไม่ยากเพียงแค่ประทับบ่าเล็งหาเป้าหมายลั่นไกแล้วก็วิ่งหนีไปได้เลยนะครับโดยปล่อยให้จรวดวิ่งตามเป้าหมายเองสามารถจัดการเป้าหมายได้แบบนัดเดียวจอดนะครับซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเป็นอย่างมาก เพราะว่า เอฟ เอ็น หก แมนแพดประเภทนี้มีราคาไม่แพงถ้าเปรียบเทียบกับอากาศยานหรือว่า helicopter ของฝ่ายตรงข้าม และถ้าหากยิง helicopter มันไม่ใช่เพียงแค่ helicopter อย่างเดียวนะครับยังรวมถึงชีวิตของนักบินช่างเครื่องแล้วก็ทหารที่โดยสารมาใน helicopter ด้วยนะครับซึ่งมันจะสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างมากสำหรับอาวุธประเภทนี้แล้วก็มีข่าวลือว่ากองกำลังว้าแดงก็มีขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยไกล เอส สองร้อย ที่ผลิตมาจากรัสเซียนะครับโดยอาวุธประเภทนี้ ก็มีหลายรุ่นย่อยนะครับซึ่งแต่ละรุ่นย่อยก็จะมีระยะยิงที่แตกต่างกัน ตั้งแต่หลายสิบกิโลไปจนถึงหลักร้อยกิโลนะครับ และถ้าหากว่าว้าแดงมีจริงๆก็ถือได้ว่าค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นขีปนาวุธ ที่ผลิตออกมานานแล้วนะครับ สี่ ปืนใหญ่ ว้าแดงเป็นกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศพม่าไม่กี่กลุ่มนะครับที่มีโรงงานผลิตอาวุธ มากมายหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ประจำการในกองทัพแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขายให้แก่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่า และหนึ่งในอาวุธที่พวกเขาสามารถที่จะผลิตได้นั่นก็คือปืนใหญ่อย่างเช่นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร ซึ่งว้าแดงก็จะได้องค์ความรู้โดยการช่วยเหลือจากอดีตทหาร และผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการผลิตอาวุธสงครามชาวจีนนะครับ ที่พวกเขาจ้างมาเพื่อ มาช่วยผลิตอาวุธ ให้กับพวกเขานะครับและปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรก็มีระยะยิงหลายสิบกิโลซึ่งมันจะสร้างความเสียหายให้แก่กองทัพใดก็ตามนะครับที่ จะทำสงครามต่อสู้กับว้าแดง ก็จะต้องเตรียมรับมือกับอาวุธปืนใหญ่เหล่านี้ของว้าแดงไว้ด้วยนะครับอาวุธที่อันตรายระดับที่ห้าของกองทัพว้าแดงก็คือปืนต่อสู้อากาศยานซูยี่สิบสามหรือว่า แซด ยู ยี่สิบสาม ขนาด ยี่สิบสามมิลลิเมตรลำกล้องคู่ โดยปืนประเภทนี้ถูกพัฒนามาจากสหภาพโซเวียตนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งอาจจะดูว่าเป็นปืน ที่ค่อนข้างเก่าแก่นะครับแต่ว่าก็มีการอัปเกรดพัฒนา เรื่อยมานะครับแล้วก็มีการซื้อสิทธิบัตรนำไปผลิตแล้วก็นำมาประจำการ อยู่ในหลายประเทศนะครับอย่างเช่นในกองทัพบัลแกเรียโปแลนด์อียิปต์ รวมไปถึงกองทัพของจีนด้วย โดย แซด ยู ยี่สิบสาม เป็นปืนใหญ่อัตโนมัติจำนวนสองกระบอกสำหรับยิงกระสุนขนาด ยี่สิบสามมิลลิเมตร โดยปืนใหญ่แต่ละกระบอกจะบรรจุกระสุนในสายพานนะครับโดยจะมีอัตรายิงอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับแต่ว่าต้องยิงเป็นชุดสั้นๆนะครับเพื่อให้ลำกล้องเย็นลงซึ่งระยะยิงที่มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อเป้าหมายทางอากาศก็คือ สองจุดห้า กิโลเมตร เป้าหมายภาคพื้นดิน นั่นก็คือยานเกราะ ก็สามารถยิงได้นะครับก็จะเป็นยานเกราะเบาสามารถยิงได้ในระยะสูงสุดประมาณสองกิโลเมตรโดยปืนรุ่นนี้นะครับสามารถใช้รถลากจูงก็ได้หรือว่าจะติดตั้ง บนยานพาหนะ เพื่อใช้โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินก็ได้นะครับนอกจากอาวุธเหล่านี้แล้วนะครับว้าแดงยังมีอาวุธ อีกหลายแบบนะครับที่สามารถสร้างความเสียหายแก่ศัตรูของพวกเขาได้อย่างเช่น อาร์ พี จี ปืนกลเบา ปืนครก ยานเกราะติดอาวุธ และที่สำคัญ ก็ยังมีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อีก สองสาม กลุ่มนะครับที่ถือได้ว่าเป็นพันธมิตรของกองกำลังว้าแดง ซึ่งอาจจะมาร่วมรบถ้าหากว่าว้าแดง มีปัญหาหรือว่ามีเรื่อง กองกำลังเหล่านี้ในรัฐฉานก็พร้อมที่จะมาสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกองกำลังว้าแดงนะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ